สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะจะทำแกงเนื้อหน่อไม้ดองนะคะ พอดีเพื่อนกลับจากเมืองไทยค่ะ ซื้อพริกแกงใต้มาฝากนะคะ ก็เลยจัดเลยค่ะวันนี้ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่กะทิเข้าไปนะคะ เราก็จะผัดให้หอมคลุ้งเลยค่ะ ให้หอมไปทั้งบ้านเลยนะคะ หอมเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอแตกมันนะคะ เราก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ เนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อติดมันนะคะ เพื่อให้รสชาติอร่อยนะคะ ถ้าไม่ติดมันมันจะเหนียวมากค่ะ ติดมันแล้วเราไม่ต้องเคี่ยวนานค่ะ เราจะเคี่ยวก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวเนื้อกับพริกแกงนะคะ เพื่อให้พริกแกงเขาเข้าเนื้อนะคะ ใส่น้ำเปล่า1ถ้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนี่ก็ปลูกเองหลังบ้านเลยค่ะ สดๆ ใส่หน่อไม้ดองตามเลยค่ะ เพราะเราต้องเคี่ยวทุกอย่างให้เขาเข้าเนื้อนะคะ หน่อไม้ดองที่นี่ก็จะเป็นหน่อนะคะ เราจะต้องเอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ คือมีหลายแบบค่ะ มีแบบสไลด์แบบสับนะคะ แต่ดิฉันลองซื้อแบบนี้มา ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสเนื้อนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะ ปรุงกลางๆไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมนะคะ ขาดเหลืออะไรเราเติมได้นะคะ ขาดเค็มเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เคี่ยวไป ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ชิมเลยค่ะ อ่อนเค็มนิดนึงนะคะ เราเติมน้ำปลาเข้าไปค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วค่ะ ประมาณ 30 นาทีแล้วค่ะ เนื้อกำลังหนึบๆค่ะ กำลังอร่อยเลยนะคะ เราก็จะแต่งสีเลยนะคะ ใส่พริกเลยนะคะ พริกสีสวยๆนะคะ พริกแดง พริกสีส้ม สีเขียว ใบโหระพานะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ คลุกเคล้าอีกแป๊บเดียวค่ะ เราแกงน้ำคลุกคลิกนะคะ เราไม่แกงน้ำเยอะนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ พริกแกงใต้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ จะได้ทำเมนูใหม่ๆมาให้ดูบ่อยๆนะคะ ดูน่าทานมากเลยค่ะ สีสันก็ดูดีนะคะ เดี๋ยวต้องตักไปฝากเพื่อนสักถ้วยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาเอาพริกแกงมาฝากนะคะ จัดจานเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ รสชาติดีมาก เผ็ดมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ